กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุ กล่องมาสภาพดีนะครับ
แบบนี้นะครับเป็นการรีวิวสินค้านะครับ
จาก เจ แอนด์ ที Express
ได้ตั้งห้าสิบตังค์หนึ่งเจน
หืม
ได้ห้าสิบตังค์หนึ่ง
ยังไงพี่นะ
ขายว่ารีวิวครั้งหนึ่งสองครั้ง
นี่เหรอ โอ้ได้ห้าสิบตังค์
สภาพกล่องมาบอกว่าให้ห่อกันกระแทกมาให้เรียบร้อยอย่างดีครับ บับเบิ้ล จึกจึก แต่ว่ากล่องข้างใน
อืม
อุ๊ย ให้มาพร้อมกับ
ล่วง
ใบ เสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีนะครับ ทั้งหมด เจ็ดสามแปด ปุ๊บใช้คอยใช้ค่าส่งปุ๊บเหลือ อ๋อ วอเชอร์ สองร้อยห้าสิบหก บาทด้วย นี
โอ่้
นี่ฮะ USB-C ยี่สิบ วัตต์ Power Adapter สามารถใช้ร่วมกับ Apple Watch iPhone และ iPad ได้
เจอ
จาก Apple แกะยังไงครับ อ๋อนี่ อ๋อนี่นี่
นะพี่มันมัน
ใช่ไหม
ครับ
อุ้ย อ๋อ
อื ม แกะไม่ออกหรอ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟืบสวย
เยี่ยม
โอ้
เจ๋ง สภาพดีครับ ตั้งได้ของแท้เขาบอก
เขาก็
โอ้ตั้งได้จริง
ขอบคุณครับ